สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับครับพ้อกันมื้อนี้ มาชวนพี่น้อง ฝึกดีดพิณ ทางใหญ่กับทางน้อย ที่เฮาผ่านๆมาส่วนมากเฮาสิฝึกกันแต่ทางใหญ่เนาะครับ ทางใหญ่นี่ก็คือ มีลามี สาย 1A เอ้ย มี สาย2ลา สาย1มีนะครับมีลามีครับ ครับ ครับ ขันพัดลมพัดใส่นี่ก็อยากเคลื่อนแน่อยู่ดีครับสาย1มีเนาะครับเนาะ ครับสาย2ลา ครับสาย3มี มีต่ำหรือมีผู้เฒ่าอันนี้คือทางใหญ่เนาะครับทางใหญ่เฮาเล่นนี่ สิเล่นขันแม่นเล่นไอ้ ลำแพนก็สิเป็น ครับเฮาสิเล่นสาย1กับสาย2นะครับนี่คือทางใหญ่ บัดที่นี่มื้อนี้สิมาชวนญาติพี่น้องฝึกทางน้อย นะครับ ผู้เป็นแล้วก็ผ่านไปเนาะครับ ผู้บ่ทันเป็นเฮาก็มาฝึกกันครับเคงทางน้อยนี่สิเคงแบบใดครับ ครับ ทางใหญ่นี่มีลามีนะครับบาดที่นี่ทางน้อย สาย1เฮาสิบ่ต้อง สาย3เฮาก็บ่ต้องเฮาสิมาต้องสาย2หมุนสาย2ขึ้นไปครับ จาก A เป็น B นี่สาย1ก็ยังคือเก่า E ครับ ครับสาย2จาก A เป็น B ครับ หมุนขึ้นไป จาก A เป็น B ถ้าแม่นภาษาบ้านเฮาก็ว่า จากมี เป็นที่ครับ B ครับ หมุนขึ้นไปสาย2ครับ ครับนี่คือสาย2ครับนี่ มันก็สิเป็น E สาย1เป็น E ครับ สายหนึ่งเป็น E พัดลมเป่า สายสองเป็น B สายสามเป็น E E B E นะครับเนาะ ว่าง่ายๆสายสอง B บอใบไม้สระ E B beautiful นะครับ ครับ มันสิเป็นจังซี่ บาดที่นี่เฮาสิมาเล่น เล่นแบบใดติ สายหนึ่งเฮาสิบ่เล่นเลย เฮาสิมาเล่น2กับ3อันเฮาเล่นมังหัน ทางไล่ลำแพน ยกขึ้นมาเลยครับ มาเล่น2กับ3มันก็สิเป็น นาน นี่คือทางน้อยครับ ผู้หูจักแล้วครับผ่านไปเนาะครับ ผมกับฝึกอยู่คือกันบ่แม่นเป็นการสอนเป็นการส่วนกันมาฝึก ว่าทางน้อย เข่งจังได ก็ได้แล้วเนาะครับทางใหญ่ เข่งจังไดครับ สรุปแล้วทางน้อย มีลามี ทางใหญ่มีลามีทางน้อย มีที่มีครับ คันตรงกับภาษาอังกฤษก็ว่า ทางใหญ่ก็ E A E คันภาษาอังกฤษทางน้อยก็ว่า E B E B beautiful นะครับ เฮาเล่น1กับ2ทางใหญ่เฮายกขึ้นมาเลยครับ โน้ตตัวเดียวกันครับ เว้าง่ายๆว่า ทางใหญ่ เฮาบ่เล่นสาย3เฮาเล่น1กับ2แต่ว่าทางน้อย1เฮาบ่เล่นเฮามาเล่น2กับ3ครับ บ่งงเนาะครับบ่งง ยกขึ้นมาเลยวันดอกละครับเฮาดีจังใดก็ดีจังซั่น จัง โดเรมีละซอนมีเลมีซอนลา ให้คิดซะว่าเป็นสาย 1 2ซะ เนาะครับเนาะ โดเรมีละซอนมี โดเรมีโดเรมี ลาลาลามีซอนเลมีซอนลา นี่แหละครับกลิ่นไอของ ลำแพนก็คือตัวนี้แหละครับโดเรมี ลามีซอนเลมีซอนลา ครับ เอาใหม่เนาะครับเนาะ คันบาดที่นี่เฮาสิไปทางใหญ่บาดที่นี่กลับไปทางใหญ่ ก็หมุนแต่สาย2อย่างเดียวครับ จาก B ลงไปเป็น A บาดนี้เอาลงมั่งหันเอาขึ้นเนาะครับ หมุนลงก็เป็น A เคงแต่สาย2อย่างเดียวครับหมู่นั้นบ่แต่ต้องครับ A บาดที่นี่ทางใหญ่นี่ เฮาสิมาเล่น สาย1กับสาย2บาดนี้ก็ โดเรมีลามีโดเรมีลามีซอนเลมีซอนลา เอาสาย2บาดที่นี่เฮาสิเล่นทางน้อยเล่นทางน้อยเฮาหมุนสาย2ขึ้นไปบาดที่นี่มาหันหมุนลงเนาะครับ สาย2เป็น B ทางเป็นทางน้อยครับบาดนี้ จาก A เป็น B B B beautiful นั่น บาดที่นี่เฮามาเล่นทางใหญ่บาดที่นี่ เอาคำเก่าล่ะครับขึ้นมาเล่นโดเรมีละมีซอนเลมีซอนลา สายหนึ่งเฮาสิบ่ต่อยเลยบางหันสาย3เฮาบ่ต่อยทางน้อยนี่เฮาสิเล่น2กับ3บ่ มันสิเป็นเสียงใหญ่ครับเสียงหึมๆเสียงทุ่มมัน ครับให้เฮาฝึกกลับไปกลับมาจังซี่ล่ะครับ ทางน้อย ครับนี่ทางน้อย คันหมุนลงไป เป็น A มันสิเป็นทางใหญ่ นะครับ นี่คือทางน้อย ลงขึ้นลง คันเฮาสิไปเล่นทางใหญ่เฮาก็หมุนสาย2ลงไป A หมุนลงครับบัดนี้ นั่นเป็น A แล้วครับอันนี้ A นี่เขาก็สิมาเล่น1กับ2ครับอันนี้ บอกง่ายๆว่าเฮาฝึกนิ้วครับ นี่คือทางใหญ่บัดเฮาอยากเป็นทางน้อยเฮาก็หมุนสาย2ขึ้นไป จาก A เป็น B นั่น ขึ้นมาเล่น2กับ3บัดนี้1เฮาบ่จับเลยครับ ครับมันก็สิประมาณนี้ครับ เดินมื้อนี้เฮาก็ได้ความรู้เรื่อง ทางใหญ่กับทางน้อยเนาะครับ ทางใหญ่ก็คือ A minor ทางน้อยก็คือ E minor ครับ ทางใหญ่ก็เป็น E A E หรือมีลามีที่เฮาเล่นประจำคันทางน้อยเฮาก็หมุนขึ้นมาเป็น จาก A เป็น B ครับ ก็มาเล่น2กับ3ยกแบบเดียวกันกับเฮาเล่น2 3นะครับเล่นทางใหญ่บัดมันมาเล่นทางน้อยเฮายับขึ้นมาเล่นเส้นเทิงเลย เป็นการฝึกนิ้วนะครับ ทางใหญ่เฮาฝึกนิ้วสาย1กับสาย2ทางน้อยเฮาฝึกนิ้วสาย3กับสาย2นะครับ เล่นวนไปวนมาวนไปวนมาใหม่ๆนี่เฮาดีดลงอย่างเดียวก่อน บาดเฮาคล่องแล้วเฮาจังไปลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงนะครับ ครับค่อยๆฝึกเอาครับ อันเฮาฝึกได้แล้วนี่มันสิคุ้มค่า อย่าสะฟ้าวท้ออย่าสะฟ้าวเซาฝึกครับ โทรศัพท์มีประโยชน์กับหม้องนี้ล่ะครับ เฮา บ่ต้องไปหากันยากเบิ่งในโทรศัพท์ คันอยากเบิ่งช้ากว่านี้ก็แตะหน้าจอ เฮ็ดให้ช้าก็ แตะหน้าจอสัญลักษณ์ตัวคือหัวน็อตอยู่ขวามือ แตะหม้องหั้น มันก็สิขึ้นตัวหนังสือใส่ลายเฮาก็เลือกเอาความเร็วในการเล่น เสียว 0.75 0.75 หรือ 0.50 ก็แล้วแต่ของเฮานะครับ ถ้าอยากเบิ่งหรืออยากฝึกลายพิณ ลายเพลงหลายไปกว่านี้ของผมสุทัศ ศรีวัฒนาให้เข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศ ศรีวัฒนา มันสิขึ้น วิดีโอ แล้วก็เฮา ปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงสิประมาณ200ถึง300วิดีโอนะครับเทิงลายพิณเทิงเพลงลูกทุ่ง มีโน้ต ให้ฝึก ตามความ พอใจ อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับลองเบิ่งลองเบิ่งบ่เสียหายหยังครับ คันผู้ใดดีดพิณบ่ทันเป็นก็ กดเข้าไปใน YouTube อยากดีดพิณเป็นหนึ่งครับ เป็นหลายคนแล้วครับครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางโชคดีครับ